สวัสดีครับ พี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร อย่างที่ทราบกันดีว่าประเทศไทยกำลังประสบปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า กรุงเทพมหานครได้ฟังข้อมูลแนวโน้มตัวเลข ผู้ที่จะติดเชื้อและเสียชีวิตจากการวิเคราะห์ของคณะอาจารย์แพทย์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศหลายๆแห่ง ชี้ให้เห็นว่าหากเรายังไม่มีมาตรการเข้มข้นมาสกัดการแพร่ระบาดของโรคในเร็ววันนี้ เราจะมีตัวเลขผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นมากมาย จนไม่สามารถจะรับมือได้ ซึ่งในขณะที่ฟังผมอยู่นี้ หากท่านนั่งใกล้ชิดกับผู้อื่นก็อาจมีโอกาสรับเชื้อและแพร่ไปยังคนที่ท่านรัก เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อดังกล่าว เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรุงเทพมหานครจึงได้ออกคำสั่งปิด แปด สถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ อย่างไรก็ตามในปัจจุบันยังมีอีกหลายสถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้ออย่างมาก นั่นคือร้านอาหารและสถานที่ทำงาน ซึ่งมีผู้คนรวมตัวกันเป็นจำนวนมาก มีการพูดคุยกันในระยะที่ใกล้ชิด และเป็นระยะเวลานาน ผมจึงขอความร่วมมือจากทุกๆท่านและทุกภาคส่วนให้ความร่วมมือเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า และเพื่อให้การควบคุมโรคดำเนินไปด้วยความมีประสิทธิภาพ ผมขอให้ทุกสถานที่เว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค รวมถึงร้านอาหารต่างๆ เปิดจำหน่ายอาหารแบบซื้อกลับไปบ้านเท่านั้น สำหรับห้างสรรพสินค้าและตลาด ให้เปิดได้เฉพาะในส่วนของการจำหน่ายอาหารและสินค้าจำเป็นในการดำรงชีวิตประจำวันเท่านั้น ซึ่งพี่น้องประชาชนไม่ต้องตื่นตระหนกหรือกักตุนสินค้าและอาหารกันนะครับ ผมขอยืนยันว่าท่านจะซื้ออาหารและของใช้จำเป็นได้อย่างพอเพียงครับ นอกจากนั้นยังขอความร่วมมือปิดสถานที่อื่นๆที่เป็นแหล่งรวมตัวของคนจำนวนมาก ที่มาอยู่ร่วมกันอย่างใกล้ชิด ซึ่งจะมีประกาศในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งภายในวันนี้ สำหรับมาตรการดังกล่าวนี้จะมีผู้อำนวยการเขต คอยควบคุมกำกับดูแลทุกสถานที่ให้ดำเนินการตามมาตรการอย่างเข้มข้นและจริงจัง หากพบว่ามีสถานที่ใดไม่ได้ดำเนินการตามมาตรการดังกล่าว ให้รายงานต่อผม โดยตรงเพื่อเสนอต่อคณะกรรมการโรคติดต่อประจำกรุงเทพมหานคร พิจารณาปิดสถานที่นั้นๆ ตามมาตรา สามสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อทันที ในส่วนของรถไฟฟ้า บี ที เอส บี อาร์ ที และขนส่งสาธารณะอื่นๆ จะลดจำนวนผู้โดยสารในแต่ละเที่ยวให้น้อยลง เพื่อเพิ่มระยะห่างระหว่างผู้ใช้บริการภายในขบวนรถ ไม่ว่าจะเป็นรถ ระบบล้อรางเรือทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อจะลดโอกาสในการแพร่เชื้อ การแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งแน่นอนว่าพี่น้องประชาชนที่ใช้บริการจะต้องรอรถนานขึ้น แต่เพื่อความปลอดภัยของท่าน และควบคุมอัตราการแพร่เชื้อโรค ผมจึงอยากจะขอให้ทุกท่านเข้าใจและให้ความร่วมมือกับเรา และหวังว่าผู้ประกอบการขนส่งมวลชนรูปแบบอื่นๆ จะตระหนักถึงการป้องกันการแพร่เชื้อและดำเนินการในแนวทางเดียวกัน ในทางแนวทางเดียวกันนี้เช่นกัน โดยคำสั่งและมาตรการทั้งหมดให้เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ ผมเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ดีครับ และไม่ต้องการใช้มาตรการตามกฎหมายในการบังคับลงโทษพี่น้องประชาชน แต่โควิด สิบเก้า เป็นเชื้อที่แพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็วมากนะครับ และการจะควบคุมโรคจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกคนทุกภาคส่วน ดังนั้นผมจึงขอร้องทุกๆท่านโปรดเข้าใจและให้ความร่วมมือกับมาตรการในการป้องกันดังกล่าวของกรุงเทพมหานคร โดยให้ตระหนักดีว่าเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ใกล้ตัวเรา หากเราไม่ช่วยกันตัวเราเอง คนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน หรือเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ที่จะติดต่อด้วยกันทางนั้นนะครับ พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครครับ ในขณะที่เราอยู่ในช่วงเวลาที่จะชี้ชะตาว่าการระบาดของเชื้อจะควบคุมได้หรือไม่ ถึงแม้ว่าผมจะไม่มีอำนาจสั่งการให้ทุกคนหยุดทำงาน แต่ผมจะขอร้องให้สถานที่ทำงานที่สามารถให้พนักงานทำงานที่บ้านได้ หรือหยุดงานเป็นการชั่วคราว รวมถึงขอให้งดจัดกิจกรรมต่างๆ ที่จะทำให้มีผู้คนมารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก งดร่วมกิจกรรมที่ไม่จำเป็น ตลอดจนงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ ดังนั้น ขอทุกท่านได้ให้ความร่วมมือกับผม ด้วยการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ล้างมือ และไม่ไปยังสถานที่ที่มีผู้คนหนาแน่นนะครับ ผมขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นว่าพวกเราได้ทำงานอย่างเต็มที่โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครทุกฝ่ายได้ทำงานกันอย่างเต็มกำลังในการคัดกรองและรักษาผู้ป่วย รวมถึงทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะทุกๆวันไม่หยุดแม้กระทั่งเวลาที่ท่าน นอนในยามค่ำคืนท่านนอนแต่คนของเราก็ยังทำงานอยู่สุดท้ายนี้อย่างที่ผมได้พูดทุกครั้งผมเข้าใจดีว่าการใช้อำนาจหน้าที่ ที่จะปิดสถานที่ต่างๆจะก่อให้เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจแต่ผมขอให้ทุกท่านคำนึงถึงคุณค่าของการมีชีวิตเหนือสิ่งอื่นใด การอยู่บ้านของท่านคือการช่วยชาติ ป้องกันการคุกคามของโควิด สิบเก้า เพื่อพวกเราทุกคน กรุงเทพมหานครจะทำทุกวิถีทางเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในพื้นที่กรุงเทพมหานครและเราจะ ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันทั้งกรุงเทพมหานครและ คนในประเทศไทยนะครับสวัสดีครับ